สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการ Moto Custom ของเรานะครับ แล้วก็สำนักเราเหมือนเดิมครับ WSW Custom Bike นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัว อาร์ อี หกห้าศูนย์ นะครับ แต่เป็นตัว จี ที นะครับ ตัวนี้คันนี้ก็จะไม่เหมือนคันอื่นนะครับ อันนี้ก็ทำรายละเอียดเยอะนิดนึงนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนทรงจาก จี ที ที่เป็นรถทรงคาเฟ่นะครับ ให้เป็น ทรง Tracker นะครับ ให้มันขับขี่ได้สบายขึ้น เจาะแผงคอ แล้วก็ใส่แฮนด์เป็น handlebar นะครับ เพื่อให้ขับขี่ในการขับขี่เราจากหมอบยกขึ้นมานะครับ ส่วนตัวด้านหลังนะครับ เราก็เปลี่ยนทรงทั้งคันเลย พวกช่วงท้าย พวกนี้ครับ ให้ยกกระดกขึ้นมาให้เป็นทรงแนว Tracker ทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ว่ารถทรงหมอบจะไม่สามารถทำเป็นทรง Tracker หรือเป็นทรงรถปกติได้ สามารถทำได้นะครับ สามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์แล้วก็ออกมาค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่ามีอะไรกันบ้างแล้วก็ทำอะไรกันไปบ้างนะครับ อันนี้เราเริ่มจากยางล้อเหมือนเดิมนะครับล้อยางนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนมาเป็น เอ่อ เอ็ม ที หกสิบ นะครับ ส่วนกระทะล้อก็คือกระทะล้อหลังมาใส่ล้อหน้านะครับ ส่วนพวกล้อเนี่ย เราก็ใช้กระทะล้อเดิมเนี่ยครับ แต่ทุกที จี ที บางทีมาจะเป็นสีเงินใช่ไหมครับ ส่วนดุมเนี่ยเราก็ใช้ powder coat เอานะครับ ส่วนกระทะล้อหน้าเนี่ยเราใช้ anodize นะครับก็เรียกว่าในการ anodize สำหรับอลูมิเนียมนะครับ ให้เป็นสีดำนะครับ ให้เข้ากับล้อหลังเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนล้อหลังเนี่ยเราก็ใช้เป็นกระทะล้อตัวใหม่นะครับ เป็นสี่ห้าศูนย์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนวงล้อหลังให้เป็นขอบสิบเจ็ดนะครับ ส่วนล้อหน้าเราก็ย้ายล้อหลังเดิมมาไว้ล้อหน้า แต่สีอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นสีเงิน อันนี้เราก็ anodize ใหม่นะครับ ให้เป็นสีดำนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาซื้อล้อใหม่นะครับ เพราะล้อวงล้อสิบแปดหน้ากว้างจะหาซื้อยากมากนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ ก็จะมีบังโคลนหน้านะครับบังโคลนหน้าเป็นงานร้านเรานะครับนะครับ ตัวนี้ บังโคลนหน้านี่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็มียางโช้คหน้า ยางโช้คหน้าตัวนี้ก็จะเป็นงานเกรด A นะครับ คุณภาพค่อนข้างดีที่สุดแล้วนะครับ ที่มีขายในตลาดตอนนี้นะครับนะฮะใส่แล้วก็ดูย่นสวยนะครับ ไม่หลุดง่ายนะครับ ใช้งานคุณภาพดี มาถึงกันสะบัดครับ คันนี้เราติด มาถึงกันสะบัดนะครับอันนี้เรามาติดตั้งกันสะบัดนะครับคันนี้จะเป็นกันสะบัดโอลินแท้นะครับสีดำนะครับ มาดูกันใกล้ๆเลยดีกว่า กันสะบัดของแท้นะครับแตกต่างจากของเทียมยังไงนะครับของแท้นะครับจะล็อกได้นะครับหมายถึงว่าตบเข้าไปแล้วล็อกนะครับคือการตอนช่วงรถสะบัดนะครับมันจะล็อกนิดนึงนะครับแล้วมันก็คลายตัวได้ตามปกตินะครับไม่ต้องตกใจนะครับกันสะบัดแท้เนี่ยพร้อมชุดขานะครับจะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับประมาณนี้นะครับ นะฮะอันนี้ใช้เป็นของแท้เลยนะครับอันนี้ ถือว่าคุณภาพดีทุกอย่างดีหมดนะครับ แล้วก็ต่อกันขึ้นมาอีกหน่อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นขาไฟเลี้ยวหน้าขาไฟเลี้ยวหน้าของคันนี้นะครับก็จะเป็นขาไฟเลี้ยวหน้างาน ซี เอ็น ซี นะครับจะแมทกับขาไฟหน้า ทุกทีถ้าทั่วไปเราจะใช้ตัวสองร้อยห้าสิบบาทที่เป็นเหล็ก แต่อันนี้เราจะใช้เป็นงานเดียวกับขาขาไฟหน้าชุดบนนะครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี เหมือนกันตัวนี้จะราคาสูงขึ้นมาหน่อยจะอยู่คู่ละแปดร้อยบาทนะครับ แล้วก็มาเป็นขาไฟหน้าตัวสั้นนะครับ นะฮะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับไฟหน้า แอล อี ดี อันนี้ก็จะเป็นเฉพาะเลนเราเปลี่ยนแค่เลนอย่างเดียวกระโหลกหลังถ้ามาเป็นสีเงินเราสามารถทำสีใหม่ได้นะครับเป็น powder coat นะครับ ต่อมามาที่ขึ้นมาที่แผงคอเลยครับ แผงคอของคันนี้เราก็ตัดสวิตช์กุญแจออกนะครับย้ายสวิตช์กุญแจย้ายใหม่ลงไปข้างล่างนะครับ ส่วนคันนี้ก็จะมาเปลี่ยนแกนโช้คหน้านะครับสปริงชุดแกนโช้คหน้านะครับของโอลินนะครับโอลิน คุณภาพดีหนึบนะครับอาศัยคำว่าหนึบนะครับเพราะว่าเวลาที่เวลาที่ซับตัวลงไปเนี่ยเวลาที่เรากด ช่วงหน้าลงไปเนี่ยมันเหมือนจะแข็งนะครับแต่จริงๆก็นุ่มครับต้องเรียกว่าหนึบดีกว่าครับมันจะหนึบมากกว่าปกตินะครับมันจะไม่เด้งเลยครับมันจะซับได้มากกว่าครับผมแล้วสามารถที่จะปรับระดับได้อีก ปรับระดับความแข็งอ่อนนุ่มด้วยตรงนี้นะครับ ตัวนี้ราคาไม่ได้แพงนะครับอย่าคิดว่ามันเป็นของโอลินแล้วราคาจะสูงนะครับตัวนี้ราคาของมันอยู่ที่ หกพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับชุดสปริงหนึ่งชุดน้ำมันอีกหนึ่งขวดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทแค่นั้นเองครับจบที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเองนะครับ มาต่อกันที่แฮนด์ แฮนด์ตัวนี้นะครับก็ใช้ของเลนทัลนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นแฮนด์ไซส์กลางนะครับไม่สูงแล้วก็ไม่เตี้ยเกินไปนะครับตัวนี้เราก็ใช้ตัวนี้ครับระดับนี้จะเป็นระดับที่ยอดนิยมที่สุดแล้วนะครับส่วนปั๊มนะครับตัวนี้เราก็ใช้ของเอนิลีนนะครับนะฮะที่เรามาใช้กันนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับราคาย่อมเยานะครับแล้วก็คุณภาพค่อนข้างดีนะครับเป็นเบอร์สิบเก้านะครับสามารถเวลากำเบรกนะครับ ได้ประสิทธิภาพได้ดีกว่าของเดิมถ้าปั๊มเดิมอ่ะบางทีเราอาจจะฝืดหน่อยหรือว่าอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเปลี่ยนปั๊มตัวนี้เข้าไปเป็นเบอร์สิบเก้าเข้าไปเนี่ยเวลาแรงกดเข้าไปแรงกดปั๊มนะครับจะทำให้น้ำหนักเบรกได้เยอะขึ้นรู้สึกว่าเบรกได้แน่นขึ้นนะครับตัวนี้ ส่วนเรามาก็จะมาที่ปลอกแฮนด์ปลอกแฮนด์ก็เป็นของ Biltwell นะครับตัวนี้แล้วก็มากระจกนะครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี ใส่กระจกไปแล้วก็ใส่ไฟเลี้ยวปลายแฮนด์ที่ปลายได้เลย ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟเลี้ยวหน่อย อันนี้เป็นงาน Moto Gadget นะครับ แต่ก็เป็นงานก๊อปนะครับ ความสว่างถือว่าโอเคเลยครับ อยู่ในระดับหนึ่งนะครับราคาไม่แพงครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองครับ ต่อมานะครับคันนี้ ไล่ลงมาข้างล่างก็จะมีกาดออยมีกันแข้งนะครับแล้วก็มีท่อ ท่อจะเป็นของโลเวลนะครับเป็นงานตัวท่อตัวเล็กนะครับตัวนี้ลั่นแน่นอนครับท่อตัวนี้เดี๋ยวเรามาฟังท้ายรายการกันว่าเสียงท่อลั่นแค่ไหนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับคันนี้ อ่าใครแต่งรถแนว custom อันนี้ต้องพลาดไม่ได้นะครับบางทีกันล้มเราไม่ค่อยใส่กันแต่ผมก็แนะนำกันล้มตัวนี้ครับเขาเรียกว่ากันล้มตุ้มนะครับกันล้มตุ้มตัวนี้ ไม่เกะกะนะครับแถมป้องกันเครื่องได้นะครับความยาวออกมานะครับไม่เกินพักเท้านะครับประมาณนี้ประมาณพักเท้า นะครับที่เราคำนวณกันมาอยู่ชุดหนึ่งนะครับ สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเอง ตัวนี้นะครับราคาไม่แพงนะครับกันล้มตุ้มแต่กันล้มตุ้มน่ะ งานของเรานะครับมีจับฝาเครื่องจริงแล้วก็มีแกนกลางเสียบเข้าไปค้ำข้างในโครงนะครับด้านในตรงนี้นะครับเพื่อป้องกันเวลาแรงกระแทกที่รถทับลงไปนะครับมันจะช่วยค้ำนะครับฝาเครื่องไม่แตกนะครับอันนี้ลองเทสกันแล้วนะครับผม อ่าเราก็มาดูฝาเครื่องกันนะครับคันนี้เราใช้ชุบเงานะครับ ฝาเครื่องด้านซ้ายด้านขวาชุบเงาฝาวาล์วแล้วก็มีฝาครอบตรงสายคันเร่งนะครับอันนี้เราใช้ชุบเงานะครับให้เป็นโทนเดียวกับถังน้ำมันถังน้ำมันเราใช้เป็นถังเดิมของ จี ที นะครับ มาด้านฝากระเป๋าครับ ฝากระเป๋าตัวนี้ก็จะเป็นงานฝากระเป๋าแต่งนะครับ อ่ามีคนถามหลายคนเลยนะครับว่าฝากระเป๋าแต่งอันเนี้ย ต้องเปลี่ยนฝากระเป๋าทั้งอันไหมหรือยังไงนะครับอันเนี้ยเราต้องใช้ฝากระเป๋าเดิมใส่ไว้ข้างในแค่หยิบตัวชิ้นเนี้ยมาครอบแปะ สาม เอ็ม เอานะครับก็เสร็จแล้วนะครับใส่ง่ายๆสามารถใส่เองที่บ้านได้นะครับออกมาดูสวยนะครับงานคุณภาพดีเลยนะครับราคาอยู่ประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ ได้ครับตัวนี้ ส่วนเรามาด้านท้ายนะครับ คันนี้จากสายหมอบตัดเป็นสาย Scram เลยครับยกเบาะขึ้นมาเลยนะครับยกโครงขึ้นมานะครับเหมือนพวก Scrambler พวกอะไรพวกนี้เลยนะครับอ่ะฮะต่อมาเราก็มาดูที่โช้คหลัง โช้คหลังตัวนี้เป็นของเป็นงานของโอลินนะครับอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นหกพัน หกร้อยห้าสิบบาทครับประมาณนี้ก็จะเป็นตัวไม่มี sub tank นะครับ ก็จะเป็นสีดำสีเงินจะเป็นโทนเดียวกับรถนะครับจะเป็นตัวโช้คที่ยอดนิยมที่สุดแล้วนะครับ อ่ะฮะไม่มีสีทองตัดนะครับ เรามาดูทางด้านนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขาป้ายทะเบียนนะครับแบบพับ ของเราเนี่ย ตัวนี้ยังเป็นงานที่พับได้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้แปะป้ายทะเบียนให้นะครับ อ่า ถือว่าใช้ได้เลย ส่วนบังโคลนหลังกับไฟท้ายก็ยังใช้เป็นงานเดิมนะครับเป็นไฟท้ายดอกไม้กับบังโคลนหลังอของสำนักเราเหมือนเดิมนะครับ ส่วนลายผ้าเบาะตัวนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าลายหนังช้าง ลายหนังช้างเนี่ยถือว่าคุณภาพดีนะครับจะเป็นผิวที่แตกๆอย่างเงี้ยครับ เหมือนคล้ายๆผ้ากำมะหยี่นะครับแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ใช้ได้เลยนะครับผ้าสีสวยนะครับออกน้ำตาลเข้มๆนะครับออกปนทองๆหน่อยๆนะครับถ้าใครสนใจนะครับผ้าตัวนี้ก็เป็นอีกอีกตัวหนึ่งนะครับที่ยอดนิยมเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซับโช้คหลังหน่อยว่าหนึบไหม ลองเทสกันหน่อย นี่แค่กดนะครับ ได้อยู่นะครับนุ่มๆนะครับ ส่วนปรับอ่อนแข็งนะครับเราสามารถไล่ระดับได้ตรงข้างล่างตัวนี้นะครับแต่ถ้าใครน้ำหนักเยอะมากไม่พอใจนะครับสามารถมาปรับตัวที่ตัวสปริงตรงนี้ได้อีกทีหนึ่ง ได้อยู่นะครับ เออผมลองขี่แล้วผมว่าหนึบดีนะครับทั้งชุดหน้าชุดหลังนะครับ ใครยังไม่ได้เปลี่ยนต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้แนะนำ เดี๋ยวเรามาวนมาดูทางด้านฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้มีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ ป้ายวงกลมนะครับป้ายวงกลมราคาแปดร้อยบาทนะครับงานอังกฤษแท้นะครับ แล้วก็มีบังโซ่แต่งนะครับ แล้วก็มีบังโซ่แต่งตัวนี้นะครับงานของสำนักเรานะครับอันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะมี ด้านนี้ก็จะเป็นตัวขาจับซื้อกุญแจนะครับ อ่าแล้วก็จะมีขาจับ ไม้ นะครับอีกตัวหนึ่ง แล้วก็มีการล้มตุ้มทางด้านนี้นะครับระยะก็จะอยู่ประมาณพักเท้า นะครับ ยื่นออกมาเกินฝาเครื่องแน่นอนนะครับ อ่าลืมไปอีกตัวหนึ่ง โซ่ครับ คันนี้เปลี่ยนโซ่ อาร์ เค ดำหมุดทองนะครับ แค่เปลี่ยนโซ่ก็สวยแล้วครับ รายละเอียดคันนี้เยอะมากครับโซ่นะครับห้าสองห้านะครับ อาร์ เค นะครับอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้อีกมุมหนึ่ง ตัววัดน้ำมันเครื่อง อันนี้นะครับเป็นตัววัดน้ำมันเครื่องนะครับเป็นของแต่งนะครับเล็กน้อยนะครับผมเป็นตัววัดอุณหภูมินะครับ ราคาอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้นะครับ อ่าตัวนี้ถือว่าใส่สวยน่ารักน่ารักนะครับ คันนี้ของเล่นอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ โอเคครับถ้าใครสนใจตัวไหนนะครับสามารถมาสอบถามใต้คอมเมนต์เราได้นะครับของ YouTube ก็ได้นะครับหรือว่าจะทักแชทมาที่สำนักเราก็ได้นะครับ WSW Custom Bike นะครับ นะฮะมาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันสักหน่อยนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สะใจแน่นอนครับ โลเบลไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับกับความลั่นนะครับ ฟังกันพลางๆหน่อยนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับท่อของร้านผมนะครับ ไม่ต้องจูนกล่องนะครับ เอ่อเมื่อใส่ท่อแล้วนะครับไม่ต้องไปจูนกล่องหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับสามารถแค่ถอดขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับเพื่อ reset ระบบใหม่แล้วก็ใส่แบตเตอรี่กลับไปเหมือนเดิมนะครับแค่นั้นก็ถือว่าเสร็จแล้วครับถือว่าท่อเราออกแบบมาได้คุณภาพในการอัตราการเร่งหรือว่าอะไรพวกนี้ทุกอย่างนะครับได้คงที่อยู่แล้วครับยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับกดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ